ฝั่งนี้นะ พี่ๆให้พร้อมเลยผมไม่ไปไหน พร้อมไหมตรงไหน อะไรพี่อะไรพี่
เก็บไฟไหม
พี่ตั้งให้เรียบร้อยก่อนเลยก็ได้นะ
ย้ายให้เสียงไมค์หน่อย
แสงแบบ
ได้ยินปะได้ยินแล้ว
ได้ยินไหมครับ
พร้อมกันไหมครับ
เช็คเสียงก่อนก็ได้นะ
เริ่มเลยพร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมครับ
เช็คก่อนนะโอเคไหม
โทรศัพท์ไม่บังนะครับ ครับหมอบีครับวันนี้เราเอา
เดี๋ยวผมขออนุญาตนี้ละกันผมก็จะมาแถลงเล็กๆน้อยๆละกันเนาะว่ามาทำอะไรยังไง
ได้ครับ
คือวันนี้เนี่ยผมได้เอาเอกสารที่เหลือเนาะที่บอกกับทางตำรวจไว้เนี่ยเอามาให้แล้วก็พร้อมกับให้ถ้อยคำเพิ่มเติม
ครับ
และเอกสารเพิ่มเติมนี่เป็นเรื่องแรกเนาะสิ่งที่อยากจะบอกแล้วกันเนาะ
ครับ
ก็เรื่องแรกเนี่ยที่อยากจะบอกเลยเรื่องแรกคือก็มาขอโทษดร.ตฤณ
ครับ
ซึ่งวันนี้ผมเพิ่งได้ยินได้ฟังจากที่ท่านอาจารย์พูดในรายการ ว่าแบบผมไปทำอะไรสักอย่างหรือไปพูดอะไรสักอย่างที่ทำให้ ดร.ตฤณห์แกแบบ ไม่โอเคอ่ะผมไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรเหมือนกันแต่ว่าถ้าผมได้พูดจาอะไรไปแล้วมันมีผลกระทบทำให้สิ่งที่อาจารย์แกทำอยู่อะไรเงี้ยมันมีผลกระทบไม่ดีผมก็ต้องกราบขอโทษตรงนี้ด้วยแล้วขออภัยแล้วก็ขออโหสิกรรม อาจารย์ตฤณห์ด้วยนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันมีอะไรแต่ว่าแต่ไงขอโทษไว้ก่อนละกันนะครับว่าผมไปทำอะไรไม่ดีหรือว่าพูดจาอะไรไม่ดีขออภัยแล้วขออโหสิกรรมอาจารย์ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนี่เป็นเรื่องแรกเนาะเรื่องที่สองเนี่ยก็อยากจะออกมาขอโทษครูบาอาจารย์ ที่ท่านโดน พวกพี่ๆเข้าไปแบบถามบุกก็ไปนู่นนี่นะเก๊ก็หนีอะไรกันไปไงก็เดือดร้อนครูบาอาจารย์เลยท่านจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะแล้ว ที่สำคัญเลยคือครอบครัวผม ก็จะเป็นในครอบครัวคนในครอบครัวคนที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยโดน พี่ๆเนี่ยเข้าไปแบบ ไปนู่นนี่นั่นไปแบบข่าวอย่างเงี้ยมันทำให้แบบคนเนาะบางทีเขาตกใจอ่ะเขาตกใจเขากลัวเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอโทษ ทั้งครูบาอาจารย์แล้วก็ครอบครัวผมด้วยแล้วก็ถัดมาเลยอยากจะขอร้องพี่ๆที่เป็น สื่อแล้วกันเนาะทุกๆท่านเนี่ยคือมีอะไรอ่ะคือบางทีคนเขาแบบไม่รู้แล้วเขากลัวเป็นไปได้อะครับพี่ๆไม่ต้องไปตามถึงบ้านผมไปฉุดกระชากไปปีนรั้วไปแบบอะไรอย่างเงี้ยมันแบบคนมันอยู่แล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแบบส่วนตัวแล้วเขาแบบ เขาก็กลัวเนาะมันแบบมันเป็นการลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว ไปแบบไปดึงไปล้างเอากล้องพวกก็ไปถ่ายบ้านอย่างเงี้ยกับคนบางทีเขาไม่ร่วมก็ไปฟึบฟึบเขาอะไรเงี้ยไงก็ไงขอพี่ๆแล้วกันเนาะว่าแบบ ไม่ต้องไปถามว่าหรอกเดี๋ยวมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงเป็นระยะระยะเนื่องจากว่าเวลาบางทีเรายังไม่สามารถจะไปให้ถ้อยคำได้เนื่องจากว่ามันเป็นผลต่อเนาะตำรวจเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยขออนุญาตว่าเดี๋ยวถ้ามันมีโอกาสอันเหมาะสมเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้กับทุกๆคนได้ฟังเองโอเคไหมครับ ถัดมาเรื่องถัดมาเนี่ยมันมีผลกระทบในเรื่องของทั้งว่าจะเป็นของรับบริจาคทั้งหลายแหล่ที่มันมีมาเนี่ยด้วยความที่คนเขาศรัทธาหรือเขาเชื่อในสิ่งที่เราทำที่หลวงพ่ออลงกตทำเนี่ยที่มันยังค้างคาอยู่เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยช่วงที่เราช่วยเนี่ยเป็นช่วงน้ำท่วมที่น่านแล้วก็เป็น ที่ภัยสงครามเรียกว่าภัยสงครามแล้วกันเนาะในช่วงชายแดนเนี่ยซึ่งเรามีส่งของมีอะไรต่ออะไรไปช่วยเยอะแยะมากมายตอนนี้มันเลยจำเป็นจะต้องหยุดไว้ก่อนเนาะจากสถานการณ์ก็เลยต้องหยุดไว้ก่อนของไม่ว่าจะเป็นยาอะไรต่างๆที่คนร่วมบริจาคมาก็ตามของบริจาคข้าวสารอาหารแห้งหรือของที่เราได้รับการขอมาเพื่อไปช่วยบรรดาพี่น้องที่เขาปกป้องชายแดนให้พวกเราอยู่อะตรงนี้มันเลยยังไปไม่ได้ ของมันยังอยู่แต่ว่าพอสถานการณ์คลี่คลายเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะรีบประสานแล้วก็ส่งไปไม่ว่าของที่เขาจะขอมาก็ตามของที่เราส่งไปให้ก็ตามเนี่ยมันเดือดร้อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ได้แต่ว่าขอให้เป็นกำลังใจแล้วกันให้เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ประสบภัยไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมหรือว่าจะเป็นภัยสงครามอยู่เนี่ยให้เขาแบบอยู่รอดปลอดภัยแล้วเป็นกำลังใจให้เขาปกป้องประเทศชาติ ให้เราเนาะถ้ามันเสร็จอะไรเมื่อไหร่ถ้ามันพร้อมเมื่อไหร่ก็จะได้ส่งไปตอนนี้มันขยับอะไรไม่ได้แต่สัญญาว่าของที่ทุกท่านร่วมบุญมา แล้วก็จะพูดต่อว่าในประเด็นสุดท้ายวันนี้นะครับว่า ผมยืนยันว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของทุกท่านที่ร่วมบุญร่วมกุศลกันมาเนาะผ่านทางผมไปทางหลวงพ่ออลงกตเนี่ย รับรองว่าไม่กระเด็นไปไหนได้ไปร่วมบุญได้สร้างบุญสร้างกุศลกับทุกๆที่ที่เราไปช่วยดังปรากฏอยู่ในสื่อที่เราบอกในทุกๆที่ทุกๆมุมที่เราไปไม่ว่าจะเป็นของหรือว่าเป็นปัจจัยก็ตามยืนยันว่าท่านได้ร่วมบุญสำเร็จแล้ว 100% ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนไม่ว่าจะเป็นเงินจะเป็นของอะไรก็ตามมันถูกส่งไปสร้างบุญสร้างกุศลตลอด 100% ครับผม
พี่บีครับทำไมเราถึงเลือกที่จะกดเงินสดเอาไปให้หลวงพ่อแทนที่จะโอนเพราะว่ามันตรวจสอบไวกว่า
บางประเด็นผมขออนุญาตอาจจะแบบไม่สะดวกตอบตอนนี้เพื่อว่าอาจจะมีผลเนาะต่อในเรื่องราวกับตำรวจอาจจะขอ สงวนไว้ก่อนเนาะแล้วมันพร้อมเมื่อไหร่อะไรยังไงจะได้ไม่กระทบต่อการทำงานของพี่ๆตำรวจครับผม
จริงไหมที่ว่าหลวงพ่อบอกว่าเราสมมติเอาเงินไปให้ล้านหนึ่งเราจะให้หลวงพ่อ900,000อีก100,000เราเก็บไว้
ไม่จริงครับ ไม่มีครับไม่มีเก็บไว้เลย
ให้ทุกบาททุกสตางค์
ทุกบาททุกสตางค์ครับผม
ก็เป็นให้ผ่านหลวงพ่อ
เราทำบัญชีทำบุญเนี่ยมาทั้งหมดเนี่ยเพื่อถวายให้กับหลวงพ่ออลงกตซึ่งคนที่ทำบุญกับทางเราส่วนใหญ่เนี่ยเขาทราบดีเขารู้ดีอยู่แล้วว่าทำให้กับหลวงพ่ออลงกตครับยืนยัน ครับมีอย่างอื่นไหมถามได้
วันนี้ประเด็นเอกสารที่เรามาชี้แจงนะครับเป็นประเด็นอะไรบ้างครับพอจะบอกได้ไหม
อาจจะ ตอบไม่สะดวกเท่าไหร่เนาะแต่ว่าคือได้ให้เอกสารไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็เป็นเรื่องของทางตำรวจละกันจะได้ไม่เสียรูป แล้วเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่ผมสัญญาว่าจะมาเล่าให้พี่ๆสื่อได้ฟัง
กลัวโดนข้อหาอะไรไหมครับหลังจากนี้ครับตำรวจมีการตรวจสอบเส้นเงิน
ยินดีตรวจสอบให้ตรวจสอบได้เป็นปกติเพราะว่าเราทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องบริสุทธิ์ใจเพราะนั้นเราไม่ได้กลัวแต่ว่ามันเหนื่อยนั่นแหละ
ตอนนี้รถได้มีการคืนวัดไปยังครับ
รถอะไรคืนอะไรครับ
หลวงพ่อบอกว่ารถยังอยู่ที่พี่บี
คืนอะไรครับ
เป็นรถใครครับเป็นรถพี่ใช่ไหม
รถคันไหนครับผมไม่ทราบ
เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่ารถบางส่วนเนี่ยยังอยู่
เขางั้นเขาผมก็ไม่รู้แล้วกันเอาเป็นว่าเรื่องพวกนี้ผมให้ข้อมูลทั้งหลายแหล่เนี่ยกับทางตำรวจแล้ว
ครับ
เนาะแล้วเดี๋ยวก็เป็นนี่ที่ตำรวจละกันเพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ยผมพูดจริงๆคือเดี๋ยวมันจะไปกระทบต่อการทำงานของพี่ๆตำรวจเขาอยากให้เขาทำงานได้เต็มที่ ละกันครับ
ที่หลวงพ่อเคยให้ข่าวว่ามีเงิน54 ล้านบาทที่หายไปนะครับหมอบีอันนี้
ไม่มีครับข้อมูลนี้ไม่มีครับหลวงพ่อก็ไม่เคยให้ข้อมูลนี้ครับ
แต่ว่าไม่มีเรื่องนี้
เนาะ ไม่มีครับยังไงเดี๋ยวขออนุญาตผมให้ข้อมูลประมาณนี้ก่อนละกันเนาะแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมีอะไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้พวกพี่ๆฟังแล้วกันแล้วเขามีอะไรนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่อุตส่าห์มารอเนาะขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับก็เอกสารเดิมที่เล่าที่กี้เล่าไปแล้วนะครับขอบคุณนะครับ
เป็นพวกเส้นทางการเงินที่มันซับซ้อนด้วยใช่ไหมครับ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับใจไป
ผู้ชมครับนี่คือการแถลงข่าวของคุณบีนะครับถ้ามีเสียงน้องนัตตี้กำลังเดินตามใช่ไหมผมอยากรู้ว่ากำลังจะโดนคดีตามที่ตำรวจบอกบีว่ายังไงประเด็นอยู่ตรงนี้เปิดเสียงครับ
อืม
ให้ข้อมูลความเป็นจริง
ครับหลังจากนี้ตำรวจมีนัดมาให้ปากคำอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เดี๋ยวว่ากัน
แต่ว่าสบายใจขึ้นใช่ไหมครับหมอบีครับ
มันไม่มีอะไรอยู่แล้วอ่ะ
ครับ หากทางหลวงพ่อมีการโต้มาแล้วมันข้อมูลไม่ตรงกับเราอะครับอันนี้เรากังวลไหมหลังจากนี้
โอ้ยขอโทษทีครับ
ครับเรื่องใบที่เกี่ยวกับการทำบุญนะครับหมอบี เรื่องใบที่มันไม่ตรงกันกับจุดประสงค์ในการทำบุญนะครับอันนี้เราอยากจะชี้แจงอะไรไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ ไม่มีครับว่ากันพี่ขอบคุณนะ
แต่ว่าไม่กังวลใช่ไหมครับหมอบีครับ
ครับเอาไม่เป็นไรตัดเลยครับตัดมาที่ผมเลยครับตัดมาที่ผมเลยครับไม่ต้องเห็นทะเบียนรถเขาไม่ได้ไม่เหมาะประเด็นคือคุณบีตอบแล้วว่าทุกบาทให้หลวงพ่อ
อืม ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถ้าไม่แน่ใจว่าแคปภาพเมื่อกี้ทันไหมถ้าทันเดี๋ยวลองขึ้นมา ล่าสุดสดๆร้อนๆไม่เสียดายวันนี้คือนักข่าวยังไม่ได้ถามคำถามคือตำรวจจะพิจารณาข้อหาฉ้อโกงประชาชน
อืม ค่ะ
ซึ่งเข้าใจว่าบีก็เลยบอกว่าเขามั่นใจว่าเงินให้หลวงพ่อและเมื่อกี้เขาบอกสั้นๆตอนที่นัตตี้เดินถามคือ มันตรงตามเขาเรียกอะไรนะ
วัตถุประสงค์
ตามวัตถุประสงค์ให้หลวงพ่อหมด คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ก็เรื่องใหญ่นะเพราะเมื่ออันนี้ผมบอกก่อนนะบีเนี่ยยังเป็นผู้บริสุทธิ์จนถึงวันนี้
ค่ะ
ถึงแม้ว่าตำรวจจะแจ้งข้อหาหรือไม่เพราะตำรวจบอกว่าเข้าข่าย ซึ่งระดับท่านรองผู้การกองปราบพูดอะมันไม่มีอะไรพลิกอีกแล้วล่ะฮะ
ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือจะแจ้งเมื่อไหร่หรือยังไงแต่ก็ต้องย้ำว่าบีคือผู้บริสุทธิ์และนี่คือคุณบีเพิ่งออกมาชี้แจงแต่ครั้งนี้รู้สึกเจ้าตัว ก็ต้องยอมรับขอโทษ Aj. Trynh Phoraksa
อืม
Aj. Trynh Phoraksa คืนนี้อาจารย์ดูผมอยู่ปะอาจารย์อย่าเพิ่งนอนนะ ไอ้พุทธเนี่ยจะไลฟ์สดต่อนะ
ค่ะ
อาจารย์ไปมีอะไรกับเขาวันนี้พี่หนุ่มก็ถามนะ แต่ผมรู้บางอย่าง เดาอาจารย์รับสายผมหน่อยนะ เดี๋ยวเราคุยกันนะ Aj. Trynh Phoraksa นะ